สวัสดีครับนี่ครับมาอัปเดตไก่ ไต้หวันร้อยครับลูกเดี๋ยวเอามาเพาะ สิบเอ็ดหน่วยได้เก้าตัว แม่มือปืนอยู่บ้านครับ หุบให้ ตอนนี้ฟักแล้วครับ นี่เก้าตัวครับ เอาผักให้กินครับ นี่ครับลูก อาบแดดแข็งแรงครับ อยู่ หนองบัวลำพูครับ อยู่ไกลไต้หวันลอย บ่ได้สีขาวแล้วครับ สวยๆเลยครับ แม่มันปืนเลี้ยง มีไก่อยู่บ้านนะครับ เอาไข่ออก สิบเอ็ดหน่วยได้เก้าตัวครับ ว่าสิได้สีขาวจากตัวก็บ่ได้ครับมีแต่สีมอน ไปงามๆ แข็งแรงดีครับ ว่าสิแบ่งก็ บ่ได้ส่งครับผู้เฒ่าเลี้ยงให้ครับ ก็อยากแบ่งให้เลี้ยงครับ แต่บ่มีคนส่งให้แล้วครับ สนใจก็ต้องมารับเองนะครับ อยากแบ่งเฮ็ดสายไว้บ้านเฮาแล้วครับ ไก่อันนี้ก็บ่หลายแล้ว เอาวัยรุ่นตีกันตายไปแล้ว ไก่ผู้ก็ตีกันตายหลาย จึง เด็กน้อยไล่คุบมันครับตื่นคน จะค้างไว้สองเดือนให้มันใหญ่อยู่นี่ครับจังปล่อยครับสั้นก็ยืนเตนตายหมด อยู่แล้วครับไก่อยู่นี่ บ่หลายครับ นี่พ่อกับลูก สีคือกันเป๊ะ ไก่หน่อยที่มาสองปีที่แล้วนะครับแต่สี่สิบเจ็ด พ่อเฒ่ามัน นี่แหละพ่อพันธุ์ตัวนี้ครับ แม่บ่หลายครับ กินอิ่มแล้วครับไปไปละ อืมตัวหนึ่ง นี่ครับพ่อบักขังอยู่ ในซุ้ม ให้เบิ่งในซุ้มครับ ถ้าไปเบิ่งว่าสิซ้อม มีตัวเดียว แข้งสวยครับ สวยแข้งสวย บ่ติด ไว้พอพันธุ์ครับ หน้าตาก็พอซื้อได้ แข้ง สวยดีครับเกี่ยวกับฟัน หางกระดูกอกตั้ง โอเคครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะได้ ถ่ายลงให้เบิ่งใหม่ครับ